สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามีเครื่องประดับที่ไม่ได้มีแค่ความงาม แต่ยังแฝงไว้ด้วยพลังแห่งธรรมชาติและความเชื่อโบราณ ที่สืบทอดกันมายาวนานนะคะ และนี่ก็คือแหวนแก้วขนเหล็กใสหรือว่าแก้วตัวผู้ค่ะ จากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปาง วัดขนาดเม็ดได้อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตรค่ะนำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แก้วขนเหล็กเป็นแร่หายากที่ไม่ได้มีดีแค่ความสวยนะคะ แต่ขึ้นชื่อเรื่องพลังงานภายในที่หลายคนสัมผัสได้จริงค่ะ ความพิเศษของเม็ดแก้วขนเหล็กนี้นะคะ อยู่ที่ความใสและเส้นขนเหล็กที่คมชัด เรียงตัวสวย มีความเชื่อกันมาแต่โบราณนะคะว่า แก้วขนเหล็กมีพลังในการส่งเสริมบารมี อำนาจ วาจาขลัง กล้าตัดสินใจเด็ดขาด และมีอำนาจเหนือตนเองค่ะ แก้วขนเหล็กยังเป็นแร่ที่เหมาะมากสำหรับผู้หญิงยุคใหม่นะคะ ที่ต้องการความมั่นใจในทุกบทบาทของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นบทบาทข้าราชการ นักธุรกิจ พนักงานออฟฟิศ เจ้าของร้าน หรือแม่บ้านที่ต้องดูแลครอบครัวค่ะ แก้วขนเหล็กยังถือว่าเป็นหนึ่งในหินแห่งพลังจิต ช่วยให้ผู้สวมใส่มีสติสมาธิไม่สับสน คิดอะไรชัดเจน รู้ทันคนและป้องกันพลังงานลบบางคนเรียกว่าหินแห่งภูมิคุ้มกันทางพลังงาน ที่ช่วยปัดเป่าสิ่งอัปมงคลออกจากตัวเจ้าของผู้ครอบครองค่ะ พลังที่คนโบราณเชื่อถือมาแต่โบราณนะคะ ก็คือแก้วขนเหล็กช่วยเสริมความมั่นคงทางด้านจิตใจและการเงิน ปกป้องจากอุปสรรคอันตรายและคนไม่หวังดี ช่วยส่งเสริมดวงด้านค้าขายการงานรุ่งเรือง โชคลาภไหลมาไม่ขาดสายค่ะ แคล้วคลาดข้ามคงเดินทางปลอดภัย เหมาะกับคนที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ ตัวเรือนของแหวนวงนี้นะคะ ทำมาจากเงินแท้ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นงานที่ละเอียดฝังแน่นขัดเงาสวย เบา สวมใส่สบาย ไม่ระคายเคืองผิวนะคะ ขนาดเม็ด หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตร กำลังสวยพอดีเลยค่ะ ไม่ใหญ่เทอะทะ เหมาะสำหรับสวมใส่เป็นแหวนประจำตัว ใส่ได้ทั้งนิ้วนาง นิ้วกลาง หรือว่านิ้วชี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะมอบเป็นของขวัญให้แก่คนพิเศษก็ได้นะคะ หากท่านใดที่กำลังมองหาของดี ที่มีทั้งความสวย ทั้งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งมีล้นด้วยความหมายดีๆ แหวนวงนี้ตอบโจทย์ให้ท่านได้มากเลยนะคะ นี่ไม่ใช่แค่แหวนแฟชั่น แต่คือเครื่องประดับแห่งพลังที่เสริมให้คุณมั่นใจในทุกก้าวของชีวิตค่ะ ถ้าหากอยากมีเสน่ห์ มีอำนาจในวาจา มีโชคลาภ และได้รับการยอมรับจากผู้คนรอบตัว ลองเปิดใจกับแหวนแก้วขนเหล็กใสตัวผู้วงนี้นะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าพลังงานบางอย่างมองไม่เห็นแต่สัมผัสได้จริงค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะสนใจแหวนวงนี้ ท่านสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าคลิป ติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมาโดยตลอดค่ะ ไว้แอดมินจะหาของดีหาของสวยมาให้ท่านได้เลือกชม เลือกจับจองเป็นเจ้าของกันอีกค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ